อ่ะเป็นไงมั่งใกล้ถึงแล้วกี่หมื่นฟ้า fan meeting
เฮ้ย
อุ๊ย คือ keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
มั่นใจ
ผมพูดแค่นี้
เนี่ยกันบอกว่ามั่นใจ
เออเขามีเพลงที่เขาอยากเต้นอยู
อ๋อเฮ้ยเราจะเห็น
่
step การเต้นของพี่โทเหรอคะ
หมายถึงว่าร้อง
อ๋อ ทำแล้ว
ไม่รอดเหรอ
อย่าหยิกน้องพี่โท
อะไรก็เพลงพี่พี่โอจะไม่ขยับตัวเหรอพี่โอจะยืนร้องอีกแล้วเหรอร้องเพลงนี่ไง
หึ
ประเทศไทย
อ่ะยังไงยังไง spoil หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห คือเห็นแต่ละโชว์นี่แบบ คือทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับ แล้วทุกคนอยากแบบทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ ซึ่งแบบก็รู้อยู่แล้วว่าในแก๊งกี่หมื่นฟ้ามีตัวท็อป
ก็คือเรานั่นเอง
<laughs> ไม่แบบอูอูอย่างนี้อูอูปอ
เออ ทำไมเราไม่มั่นใจว่าเราคือยอดมงกุฎของกี่หมื่นฟ้าบ้างล่ะคะ
ครับ ก็มีความมั่นใจ แต่ว่าก็นิดหนึ่งครับ
อ่า เออ
นิดหนึ่ง
ครับก็ก็ขอ spoil ว่าแบบคือเพลงส่วนใหญ่อะผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาหมดแล้วทุกคนร้องตามได้แน่นอนแต่มันจะมีแบบบางเพลงเหมือนกันที่แบบว่าคือส่วนตัวเราเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่
อืม
อือฮึ
เราจะแบบอันนี้เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะแบบน้องก้อง
เพราะแบบเราเกิดไม่ทันไง
อ่า
หืม
แล้วแล้วทำไมเราถึงได้เลือก
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีขนาดนั้นเลย
แล้วทำไมเราถึงได้เลือกมาทั้งที่เราไม่เคยฟัง
เพราะแบบไป search กันดูแล้วแบบเราคุยกันแล้วแบบ
อ่ะ
ไม่ใช่แบบแค่พวกเราเฮ้ยมัน
เฮ้ย
อยาก อยาก อยากให้เราม่วนจอย
ใช่ก็แบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยแบบช่วยช่วยกันเลือกครับเพราะแบบบางเพลงคือมันไม่ได้ร้องคนเดียวไงมันก็แบบร้องกันหลายๆคน
อืม ครับ อือฮึ แล้วก็แบบแฟน แฟนวีเนี้ยคือแบบมีเพลงหลายช่องมาก
จริง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ช่องสามช่องเจ็ด
อืม
เล่นกับน้องหน่อยเร็วแปดเก้าต้องมาแล้วลูก
เอาเลยจ้า ต้องวันไหม
ช่องวัน
อืม
อืม
ช่องดูมันดี
เออ
อ่า
อ่ะยังแล้วยังไงแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างโชว์คู่มันแบบเพลงคู่มันจะแบบโชว์เต็มเต็มครั้งแรกใน fan meet ใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็คือ พูดยังไงจะไม่ให้สปอยดี
รู้หมดละ
เอ่อ
อย่าบอกชื่อเพลงก็พอ
โอเค ได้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  เป็นเพลงที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาแน่นอนครับ เป็นเพลงที่ไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม
อ่าจริงจริงจริง เฮ้ย
อืม
อ่ะจริงๆว่าทุกโชว์แบบแทบจะทุกโชว์ก็แบบเป็นเพลงไวรัลหมดเลย
เราเราเป็นแฟนฉันแล้วนะนี่ไวรัลทุกแพลตฟอร์มหรือเปล่า
ก็อยากให้พี่ๆไปฟังครับผม เพราะว่าเพลงนี้น่ารักมากเลยครับ
อ่ะแสดงว่ามันก็ต้องมีแบบโชว์เป็นคู่ๆใช่ไหม
ใช่
ก็อาจจะมีครับผม
มี
มันต้องมีลูกมันต้องมี
มี
มันต้องมีมันต้อง
มี มันต้องมี
อ๋อมันต้องมีมันต้องมี
มี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องพูดถึงคู่เราว่าคู่เรามันจะแบบอยู่ไปในดีกรีทางไหนทางหวานทางร้อนทางเผ็ดหรือทางเปรี้ยว
อืมผมว่านะทุกคนต้องรอติดตามดูเหมือนกันจริงๆเพราะแบบมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่
อืม
อืม น่าสนใจยังไงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าถามดิเดี๋ยวเผลอ spoil
<laughs>
ยังไงยังไงสักหน่อย
ยังอ่ะยังไงพี่โท
มันจะไปทางไหนความความแบบดีกรีความมันจะไปทางไหนพี่โท
มันจะไปความเท่ก่อน แล้วมันก็จะไปความน่ารัก
เออ
แล้วจะมีแบบความหวาน
เออ
มีความแซ่บนิดนึงครับ
เออแปลว่าพี่โทพี่โทจะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
นี่คือ โชว์เดียวกันใช่ไหม
เอ่อ ก็ต้องรอติดตามดูครับ
เออ
อืม
ยังไงพี่เขาจะโชว์ซิกแพคหรือเปล่าน้องก้องปากสั่นทำไม
อันนี้อันนี้คือโชว์เดียวกันปะเนี่ย ก็คิด
ครับผมแต่ว่าแบบแต่คือเพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบทุกคนจัดเต็มมากๆ คืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
อื
อย่างนี้เลย
อ่า
ม ก็ใหญ่อยู่นะบัตรโซเอาแล้วอ่ะ
ใหญ่ครับผม
เออยังไงสิน้องก้อง spoil หน่อยเถอะมันไม่โดนอะไรหรอก
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้
อย่างดีก็โดนพี่ออฟว่าแค่นั้นก็อุดหูไป
ไม่ก็ถ้า ก็ถ้า ก็ถ้าน้องก้อง spoil อะเขาคัดออกได้
ไม่เขาไลฟ์ไลฟ์
ไม่พูดพี่ไหล
จริงปะเนี่ยอันนี้ไลฟ์เหรอ
จริงแท็กพี่ออฟแล้วด้วย
ยอมชั่นดูอยู่สักกล้องเนี่ยเหรอลูก
สวัสดีครับพี่ออปชั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงสิ
ก็อยากให้ทุกคนมารอดูจริงๆเพราะแบบคือผมเห็น list list โชว์คือเยอะมากจริงๆ
อืม
อือหือ
เหมือนแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
เอา
ก็เป็นคอนเสิร์ตไงมันเป็น
ไม่แบบเป็น fan meet ที่เพลงเยอะมาก
อ๋อ
อืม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 
ๆแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเกินแบบยี่สิบ
อ่ะ
ไม่เกินเหรอเกินสิบห้าอะ
อ่ะอ่ะ
แน่
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวยังไงดีกะอ่ะแต่งตัวยังไงมาเจอเรา
ๆโหคือแบบมันมีเพลงหลายแนวมากเลยอะ
อ่ะเราอยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบ benefit กับแฟนๆด้วยอยากให้แฟนๆมาเจอเราแบบไหน
อ๋อจริงด้วย
อืม อยากแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมาครับ ในสไตล์ของตัวเอง
อืม
หรือไม่ก็แต่งตัวตามแก๊งกี่หมื่นฟ้าเลย
ยังไงล่ะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงไหน
ก็คือแบบใส่ชุดโชว์มา
แล้วพี่จะรู้ได้ไงล่ะพี่โท
ใช่ใช่ใช่
งั้น งั้นเดี๋ยวบอกพี่สไตลิสต์บอกว่าแบบให้ปล่อยสีชุดมา
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ
เอาเป็นว่ารอ Official ประกาศครับผม
เอาชุดไหน
อ่ะอย่างอย่างธีมของงานเนี้ยมันคืออะไรคะ
ธีมของงานนี้ใช่ไหมครับ
ธีมของอ่า fan meet ของเราอะลูก
อ๋อธีมของแฟนมีต
ใช่ครับ
รักกันไปวันๆอ๋อ
เอ่อธีมของแฟนมีตจริงๆแล้วมีหลายธีมเลยครับเพราะว่า <sighs> เกือบละ เพราะว่าแบบมันเป็นพูดพูดซะว่าเป็นท้องฟ้า
อ่า
ละกันแล้วท้องฟ้าในแต่ละเวลามันก็จะไม่เหมือนกันครับ
งั้นก็ให้แฟนคลับแต่งตัวเป็นก้อนเมฆพระอาทิตย์ดวงดาวพระจันทร์
อ่า
ครับผมหรือไม่ก็แต่งแต่งตัวเป็นท้องฟ้าเลยก็ได้
เออ
อ่าใช่เพราะแบบ
เป็นก้อนเมฆมาเลย
คือท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลามันก็แบบมันแต่ละ mood แต่ละโทนมันก็ต่างกันไงทุกคนก็
ครับ
ใช่ก็ต้องแบบ
โอเค
อาจจะแบบ หาแบบในในในแบบ ในแอคแบบใน X ว่าแบบคนนั่งข้างๆเราอะแต่งตัวสีอะไร
อ่า
แล้วเราก็ สมมติอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม
แต่งให้ขัดกับเขา
พอนี้เป็นสีฟ้าคือแบบเหมือนแบบตอนแบบเริ่มเช้าเช้าแล้วคนต่อมาเที่ยงเที่ยงก็แบบ อาจจะมีสีแดงนิดนึงเป็นแบบ feel แดดออก
อ่า
อืม
ตอนบ่ายๆก็แบบเริ่มร่มๆหน่อยตอนเย็นๆก็แบบอาจจะแบบชมพูชมพูนิดนึงแล้วคนต่อไปทางซ้ายสุดก็คือเป็นแบบ
อืม
ดำไปเลย
ดำและแบบมืด
มืดแล้ว
กลางคืนแล้ว ต้องแบบหาเพื่อนที่นั่งข้างๆครับ
อ่า
อย่างนี้คือแฟนๆแต่ละโซนคือให้
อืม
make friend กันไว้เลยแล้วก็นัดกันเลยไว้เลยว่า
ใช่ ใช่จะได้แบบมีเพื่อน
ครับ
เราต้องเฉดสีไล่ขึ้นมา
เพิ่มทุกคน ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
คืออยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบ เป็น extrovert ไง
อ่า
คือเราจะเปลี่ยน
อืม
เหมือนเราเหรอ
จากคนที่ introvert เป็น extrovert ให้หมดก็ทุกคนต้องรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
อืมครับผม
อย่างนี้ก็ต้องมีแบบพวกกลุ่มดาวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
เออจริงด้วยลืมคิดเลย
ไปไกลแล้ว
กลุ่มดาว
แถวบนสุดนะครับจะเป็นแบบ feel ดาว
อ่า
ติดไฟด้วย
เอาแต่ว่าบนกว่านั้นอาจจะเป็นมีแบบ
รับเติมมาเลย
feel พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก่อน
อ
พืระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นดาว
ม อืม อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบสีทองฟ้านิดนึง
อืม
ต่อด้วยก้อนเมฆ
อันนี้เก็บเงินค่าชุดที่ใครคะ
อืม
พี่โท
เอ้า
feel แปลอักษรไงครับ
อ๋อ โอ้ โหหนักเลย
feel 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 อะไรนะครับ
หนักเลย
แปลอักษร
เอางี้ดีกว่าฝากให้แฟนๆมาเจอ ก่อนที่แฟนๆจะไม่มี ระหว่างค่าตั๋วกับค่าชุดอะไรจะแพงกว่ากันแล้วตอนนี้
ครับก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนมาเจอกับพวกเราในงานแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง dress code เนี่ย จริงไม่ต้องเชื่อพวกเราหรอก
เดี๋ยวรอ official <laughs>
เชื่อใจตัวเอง
จริง
ครับผมก็อยากจะพี่ทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครกดบัตรไม่ได้ก็สามารถดูได้ทาง live stream ครับผมครั่บมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ใช
อ่ามาสำหรับสำหรับเอ่อ special อีกกี่หมื่นฟ้า
อ่า
เห็นบอกใกล้ปิดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ไหมครับ
ภูก้าไหลบอก
ใช่แล้วครับใกล้แล้ว
บอกว่าบางส่วนได้เข้าห้องตัดไปแล้วด้วย
ใกล้แล้วเหลือแค่
หนึ่งคิวเหรอ
หนึ่งคิวสุดท้าย
มัน special มันคือต้องหลังจากเป็นแฟนแล้วทีเนี้ยหลังจากเป็นแฟนแล้วมันจะรักขนาดไหนมันจะคลั่งรักขนาดไหนคะ
ก็คือ
นั่นนะสิก็ต้องไปรอดูกันนะครับทุกคน
แล้วแล้วน้องที่รักจะยังแบบแบ๊วๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบเผ็ดร้อนเหมือนที่ค้างไว้
มันก็
อัปเกรด
โอ้เป็นน้องที่รักแบบอัปเกรดเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้องที่รักโตขึ้นแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วพี่หมื่นฟ้าล่ะคะ
พี่หมื่นฟ้าแล้วครับ
แก่แล้วพี่หมื่นฟ้า
พี่หมื่นฟ้าก็โตโตขึ้นเหมือนกันครับผม
อ่า
พูดในเรื่องได้ไหม
ฮะ
พูดในเรื่องได้ไหม
ก็เล่าเลยถ้าเล่าโดนปุ๊บก็ครูก้าก็ลงแค่หลังจากไลน์นี้
อ่าอ่าอ่าเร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 า จะเล่าอะไรอะใช่ก็จะแบบ
เออให้พี่นักกันเข้ามาพูดเลยบอกพี่นักกัน
อืม <laughs> ครับผมก็แบบฝากติดตามเรื่องราวตอนกี่หมื่นฟ้าตอนที่ทุกคนโตขึ้นแล้วครับผม
เออ
ก็เรียนมหาลัยเนาะ
อือฮึอะไรอ่ะ
แล้วโตขึ้นนะครับก็เรียน
เรียน
เรียนรู้กันละกัน
เออ
มีเวลาให้เรียนรู้กันละกันแบบนานขึ้นครับ
แล้วแล้วแล้วบทเรียนครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่คะ
เป็นขนาดน่ารักน่ารักครับ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
แล้วมันจะต้องปาดเหงื่ออยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เหงื่อออกแล้วครับ
พอพอมันโตขึ้นแล้วมันยากไหมกับการทำงานต้อง connect บทอะไรเงี้ยจริงจังเออ
Connect บท ก็ก็มีความยากมีความ challenge ครับเพราะว่าแต่คือจริงๆแล้วมันก็
มันก็เออมันก็คล้ายๆแบบ
คล้ายๆ time time มันก็คล้ายๆ timeline ของพวกเรา
ใช่
ครับว่าแบบยิ่งยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นก็จะยิ่งสนิทมากขึ้น
ยังไงคะ อ๋อยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันเพิ่มขึ้น
ยิ่งสนิท ยิ่งสบายใจมากขึ้นครับ
อ๋อ
คือยังไงในซีรีส์คือไม่ต่างจากชีวิตจริง
ก็ถ้าถ้าแบบว่าแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้านับตามแบบว่าแบบ <coughs> แบบช่วงอายุละกัน
มือสั่นทำไมคะน้องก้อง
เป็นช่วงอายุไงช่วงอายุของพวกเรากับในซีรีส์ก็คือแบบไม่ได้ต่างกันเยอะ
แสดงว่าเรื่องราวเราก็ไม่ต่างกันด้วย
ครับเรื่อง
เพราะว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ๋อใน
ใน
อ๋อในซีร
ซีรี
เรื่อง
ีส์ใช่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 
ส์ใช่ใช่ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอจบเลยเหรอ
จบเลย ไม่ก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
นานๆเจอกันทีซะหน่อย
ครับผมก็จะมีแบบก็จะมีปมใหม่ๆเข้ามา
ใช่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 
ในชีวิตพี่หมื่นฟ้าน้องที่รัก
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าปมนั้นจะเป็นปมอะไร
อ่า
เออแล้วความรักล่ะอยากรู้แค่นั้นเอง
ความรักเหรอครับความรัก
สีมันจะเป็นชมพูเฉดไหน
ควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อแสดงว่ามีมือที่สามเข้ามาปมนั้น
ส้ม
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
หลุดละ
ครับ
จริงปะ
ฮะพี่อยากร้องเพลง
เมื่อกี้ร้องอะไรอ่ะ
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อร้องเพลงเดียว
อ๋อแค่แค่อยากร้องเพลง
ครับผม
เออ
เฉยๆ
ครับ
อ่า
ไม่มีนัยยะอะไรเนาะ
ใช่ ไม่มีนัยยะอะไรครับ
อ่ะพี่ถามเลยวันนี้พี่โทรจีบน้องก้องหรือยังวันนี้ได้จีบเขาแล้วหรือยัง
จีบเหรอครับ จริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้คุยกับน้องก้องเลย
อ่ะให้คุยหนึ่งประโยคเนี่ย
อ๋อได้ครับผม น้องก้องเปิดแพ็คให้พี่หน่อย
คุยแล้ววันนี้หนึ่งประโยค
อ๋อใช่คุยคุยแล้วคุยแล้ว
ว่าคุยว่าอะไรคะ
บอกว่าแบบคือผมเปิดเกมมาใช่ไหมอย่างนี้เราก็ให้น้องก้องเปิดแพ็ค
ไม่เราเปิดเกมไม่ให้เขาเปิดใจให้เราหรอ
โอ้โหก็ให้ก็ให้น้องก้องเปิดแพ็คให้ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้ตัวดีๆมาอย่างนี้ก็ดีใจมากๆ
อืม
แต่ว่าได้ตัวซ้ำนะ
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผม
พอเป็นกล้องอะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
ฮะใช่ครับผม
เออ
อะไรก็ได้เลย
เออยังไงคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ
ก็สสนุกดีครับผม
อ่าเราแบบเราวันนี้เจอพี่เราเป็นยังไงบ้าง
เออ เอ็ม ซี พี่โทนะ
ตอนเช้าเนี่ย พี่โทจะเป็น feel แบบว่าแบบ เอาปากกา
ทำไม
เป็นยังไง
เป็นทรงผม
อ่า
จะแบบว่าชึบลงมาอย่างนี้
เออ แล้วหล่อไหม
เป็นแบบทุกคนเคยเห็นนั่นไหม ที่เขาบอกว่าเอาปากกาหล่อ
แล้วสรุปคือเขาหล่อใช่ไหม
ก็หล่อก็หล่อ
เออ
อ่ะเป็นอะไรเหรอ
อ๋อร้อนร้อน
อ่า
ครับเรายังไงต่อครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเจอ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 เล่าแบบเล่าเรื่องราวเล่าไทม์ไลน์มา
เล่าเรื่อง
อ่ะไหนพี่โทช่วยเล่าให้ก่อน
ย่อด้วยนะ
ไม่คือพี่
เล่าเรื่องย่อด้วย
คือพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
หมายถึงว่าพี่โทเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เห็นตัวเขา
อ๋อ
ใช
ที่จริงก็มีรูปไปนะตอนเป็นอัลปาก้า
่
แล้วจะโพสต์ลงโซเชียลเหรอ
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายไว้เป็นวิดีโอเลย
ตอนรถตู้นะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
เราจะได้เห็นไหม
ทุกคนจะได้เห็นไหม
ไม่ได้เห็น
อ้าวจะดูคนเดียวเหรอ
อ่ะอ่ะบอกความจริงก็ได้ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> แต่แกล้งพี่โทเฉย
ตกใจ
ทำไมไม่ถ่ายล่ะเราอยากเห็นคนเดียวเหรอ
ๆไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันเช้าครับผมก็ง่วงเหมือนกันก็เลยนอน
ไม่ น้องก้องไม่ง่วงนะ คือแบบพี่พี่นอนอยู่ใช่ไหมพี่ก็ได้ยินเสียงน้องก้องแบบเจียวเจ้าเจียวเจ้าเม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 ากับพี่นักการอยู่
ก็เมานิดนึง
ไม่นิดนึงนะ ทั้งทั้งทริปเลยนะ
ไม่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 
อืมแล้วเราจะไม่คิดจะแบ่งความหล่อที่เราเห็นให้คนอื่นดูบ้างเลยเหรอคะก้องเราจะเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
เอออ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็ฝาก EVERPINK อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็อย่างแรกเลยขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผมก็สามารถดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ชี อี ครับมีอยู่ สิบสอง ตอนนะครับ แล้วก็ขอฝาก Your Sky of Us Special Episode ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ครับผม
ครับ แล้วก็สามารถดูกี่หมื่นฟ้าเวอร์ชั่นปกติได้นะครับ ทาง YouTube Mandee Channel นะครับผม
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็กลับมา rerun แล้ว
ใช่ แล้วก็
ขอฝาก
แฟนมีต
แฟนมีต ของกี่หมื่นฟ้าได้นะครับผมก็เป็น ที่จะใกล้ถึงแล้ว บอกเลยว่าคือ
โอ้ยเร็วมาก
แฟนมีตเนี่ย สนุกมากๆม่วนจอยมากๆ แล้วแบบคือมีเพลงแบบหลาย ๆ แบบมาก ๆ เลยครับก็คือว่า
อ่าใช่มีหลายแนว
ใช่เชื่อว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy แน่นอน
อยากขอบคุณแฟนๆไหมเพราะว่าบัตรก็โซเอาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่แบบดีใจมากคือ แบบว่า คือบัตรโซเอาเร็วมากคือแบบพวกเราก็ดีใจทุกคนครับเพราะแบบ พอไปแบบเห็นบัตรโซเอาแล้วพวกเราก็เลยแบบอยากทำโชว์ออกมาให้ดีๆใช่เพราะเราแบบเลือกโชว์กันมาแบบ
ครับผม บัตรโซเอาเร็วมาก ตั้งใจ
คือทุกคนแบบ request กันเองว่าแบบแต่ละคนแบบอยากทำอะไรอยากแบบเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับผม ทุกคนแบบ request เองหมดเลย
ใช่แบบเลือกเพลงอยู่แบบ เกือบอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันตอนเลือกเพลงกัน
อืม แบบมันต้อง research ไง
ใช่ว่าแบบอยากทำอะไรอันไหนดี
อืม ครับ แต่พอแบบมาเลือกเพลงแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเราอยากทำให้แฟนมีตเนี้ยเต็มที่ที่สุดเลยครับ
อ่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่
อืม
อยากมาเจอพวกเราทุกคนด้วย
ครับผม ไว้มาเจอกันนะครับ
ฝาก EVERPINK หน่อยบอกแฟนๆว่ามาเจอกันก็ฉีด
ครับ
EVERPINK มาเจอได้อ่ะ
จะมีผลงาน
อ่ะเอาเลยครับ
เอากันเอากันเอากัน
เอาเลยครับแทรกโฆษณาให้พี่โทแป๊บนึงนะคะ
ครับผมก็ขอฝาก ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับ ก็จะมี Pilot Magic Lover นะครับผม มีพี่จิมมี่โอม พี่เก่งน้ำปิง แล้วก็โทมัส-ก้องครับ ก็ขอฝากพ่อมดตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็
ใครเป็นพ่อมดคะเราไม่ได้เป็นไม่ใช่เหรอคะ
เออนั่นสิ
เอา เอา เราเป็นพ่อมดไง
แล้วพี่โทบอกคนนี้
คนนี้
อ๋อ
ครับผม ผมเป็นคนธรรมดาครับ ก็
เป็นคนธรรมดาเลยคะ
เป็นคนธรรมดาที่ธรรมดาจริงๆครับ
เศร้า เศร้าเหรอ
ไม่ได้เศร้า
อืม
ก็คือแบบ
อ๋อ
แต่คือก็ไม่เศร้ามากเท่าไหร่ เพราะว่า ก็แบบเราไม่ได้เกิดมาเป็นพ่อมด เราถ้าเกิดว่าเรา
แต่เรามีพ่อมดเป็นของเราเองหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามดูครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแบบพ่อมดไม่มีคู่
เออ
พ่อมดก็จะเป็น แมว
spoil หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ spoil บอกใน teaser แล้วบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าพ่อมดแบบหาคู่ไม่เจอภายในนี่นี่นี่
แต่ แต่พ่อมดน่าจะใจไม่ว่างแล้วค่ะน่าจะเจอคู่แล้ว
ก็ จริงๆก็น่าจะยังนะครับแบบ เราอาจจะแบบไม่ชอบกันเฉยๆในอาจจะไม่ชอบกันก็ได้ในเรื่องอะ
อืมอืมอืม
แต่ชีวิตจริง <laughs> ชีวิตจริงเราสนิทกันเอ่อ
ใช ใช่
อืม อืมครับผมก็ขอฝาก Magic Lover ด้วยนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ Unknown Lover นะครับ หรือ เขาชื่ออันวา ก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากพระเอก Red Flag ด้วย แล้วก็ขอฝากน้องบลูด้วยนะครับ
เออ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก Everpink ด้วย หนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับขอฝาก Everpink ด้วยนะครับเป็นน้ำหอมสามกลิ่น อยากให้แบบพี่ทุกคนได้ลองใช้กันจริงๆก็คือหอมมากใครมาเจอพวกเราเนี่ยก็สามารถฉีด Everpink มาได้นะครับแล้วเดี๋ยวแบบเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายว่าแบบ
เออกลิ่น นี้กลิ่นนี้
Sweet Nothings หรือเปล่า
ใช่จำพวก
So Spark หรือเปล่า
พวกเราจำกลิ่นได้
จริง
อืม
ล่าสุดเจอพี่ๆแฟนๆ
อืม
ฉีด skinship มา
เฮ้ย
จำได้เลย แต่ว่าไม่ได้ทัก
อ้าว
เพราะว่าทุกอย่างมันไปเร็วมาก
อ๋อโอเค
ครับ
ครับก็ขอฝากพวกเราโทมัสก้องกับทาง Everpink ด้วยนะครับ
ครับ
ดีวันนี้ไม่ฝากต้องโทรมา
ในฐานะพรีเซนเตอร์น้ำหอมขอท่าฉีดน้ำหอมแบบ
ที่แบบแกรมๆอะค่ะ
จึ้งๆหน่อยครับ
ซับเหงื่อ
ใช่จบแล้ว